안녕하세요. 저는 박셤다입니다.วันนี้ฉันได้รับภารกิจออกตามล่าหาเมนูเกาหลีที่ได้มิชลิน สาม ปีซ้อน เขาลือกันว่ามันดี มันเด็ด มันอร่อย จนถึงขั้นต้องเก็บเอาไปฝันถึง อ้าวเจอแล้วค่ะกลิ่นของความอร่อย ไปค่ะ ตามมาค่ะ ร้านนี้เขา import มาจากเกาหลีเลยนะคะ รับรองได้ว่ารสชาติเนี่ย original สุดๆ เมนูแรก กุ๊กมุนต็อกโบกี เขาบอกว่าต็อกโบกีร้านนี้ไม่ธรรมดาค่ะ แป้งต็อกมีซุปร้อนๆ ให้ซดไปพร้อมๆกัน และยังมีท็อปปิ้งเป็นไข่ต้มและต้นหอมซอยแบบนี้ น่ากินสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะคะ
잘 먹겠습니다.
แป้งต็อกโบกีน่ากินมากเลยค่ะ ว้าว มาชิเกตะ และที่สำคัญอย่าลืมจุ่มเกี๊ยวทอดลงไปด้วยล่ะ
음, 맛있다. 너무너무 맛있다. 음.
ต่อไปคือเมนูโพซัมหรือหมูสามชั้นนึ่ง เมนูนี้แหละที่ได้รางวัลมิชลินถึง สาม ปีซ้อนเลยนะคะ ร้านนี้เขาจะเอาหมูสามชั้นนึ่งมา grill ในกระทะแล้วทาซอสสูตรพิเศษของทางร้านเอง นอกจากนี้เขายังเสิร์ฟคู่กับยำหอมหัวใหญ่และกระเทียมทอด อืม พวกเธอเห็นไขมันฉ่ำๆตรงนั้นไหม นี่แหละหมูสามชั้นที่ฉันใฝ่หา และนี่ก็คือวิธีการกินเพิ่มความฟินนะคะ คีบหมูมาค่ะ กระเทียมทอด และตามด้วยยำหอมใหญ่ อือหือ รสชาติเข้ากันสุดๆไปเลยค่ะ ไม่ต้องงอน้ำจิ้มเลยนะคะเนี่ย
ดี ความรักของทุกคนหน้าตาประมาณไหนคะ ความรักของดิฉันหน้าตาประมาณนี้ค่ะ
ตามมาติดๆกับเมนูแฮมุนพาจอนหรือพิซซ่าเกาหลี ซีฟู้ดมาแบบจัดเต็มไม่ห่วงเครื่องเลยค่ะ แล้วก่อนกินนะคะ อย่าลืมเพิ่มท็อปปิ้งด้วยกิมจิสักหน่อย ขนาดผ่านไปสักพักแล้วยังกรุบกรอบอยู่เลยค่ะ ฉันประทับใจมากเลยนะคะเนี่ย มาค่ะมาค่ะทุกคน อย่าเพิ่งยอมแพ้กันง่ายๆนะ สิ่งนี้เรียกว่าโมดึมมันดู มันคือเกี๊ยวหมูนึ่งและเกี๊ยวกุ้งทอดนั่นเองค่ะ ดูสิคะทุกคน ชิ้นใหญ่ น่ากินมาก เนื้อเน้นๆ ไส้แน่นทุกชิ้นไม่จกตากันเลยค่ะ ฉันรักแกนะเจ้ามันดู โอ้นี่คือคิมบับไข่เบคอนที่ฉันรักมากค่ะทุกคน เมนูนี้ไส้แน่นสุดๆไปเลย มีทั้งไข่แล้วก็เบคอนในคำคำเดียวเลยค่ะ อือหือ อร่อยแบบเต็มปากเต็มคำเลยนะคะเนี่ย แถมเครื่องเคียงใดๆก็เติมได้ไม่อั้นเลยนะคะ รสชาติแบบเกาหลีแท้ๆเลย ร้านชื่อ Bookmagol อยู่ข้างๆเกตเวย์เอกมัยนะคะทุกคน ร้านนี้อร่อยจริง ไม่ผิดหวังแน่นอน สุดท้ายนี้ 안녕히 가세요 또 만납습니다 แล้วเจอกันใหม่นะคะ